ไม้ตายเด็ดๆที่ทำให้ผู้ชายขาดคุณไม่ได้ข้อหนึ่ง ความเป็นหญิงสเสน่ห์ในตัวผู้หญิงนี่แหละคือไม้ตายเด็ดๆนะคะที่ผู้หญิงเนี่ยควรงัดออกมาใช้ให้ถูกที่ถูกเวลาถ้าคุณอยู่กับแฟนนะคะคุณต้องเป็นคนที่แบบอดอ้อ,อ,อ,อนเอาใจแฟนพูดจาแบบไพเราะเอาใจใส่แฟนทำยังไงก็ได้นะคะให้แฟนคุณเนี่ยเขารู้สึกสบายใจสบายกายที่อยู่กับคุณแล้วเขานะคะจะอยากอยู่กับคุณมากเท่าที่จะมากได้ดังนั้นสเสน่ห์ในตัวผู้หญิงเนี่ยเรามีอยู่แล้วนะคะเรามีเฟมินีนของความเป็นหญิงดังนั้น เราต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะจ๊ะสาวขออ้อ2ความเข้าใจความเข้าใจเนี่ยเป็นสิ่งที่สําคัญมากๆนะคะผู้ชายเนี่ยเขาอยากจะได้ผู้หญิงที่มีความเข้าใจเขาความเข้าใจเนี่ยสำคัญเท่ากับ ความรักเลยนะคะดังนั้นเมื่อผู้ชายมีแฟนที่เข้าใจเขาอย่างเช่นเวลาที่เขาต้องไปทํางานต่างจังหวัดไกลๆหรือว่าอาจจะต้องพักไปที่ต่างจังหวัดในหลายวันคุณก็เข้าใจเขาหรือว่าเขาต้องกลับบ้านมาดึกเขาทําโปรเจกต์งานเขายุ่งนู่นนี่นั่นคุณก็เข้าใจเขาความเข้าใจนะคะจะทำให้ความรักราบรื่นและก็ รักกันได้ยาวนานนะคะข้อ 3. ความอ่อนโยนความอ่อนโยนเนี่ยเป็นสิ่งที่สําคัญมากๆอาจจะคิดว่าอุย้ยฉันเป็นผู้หญิงที่แบบว่าไม่ได้มีความอ่อนโยนกระตุกกระตากเนี่ยเราจะใช้มาใจผู้ชายได้ยังไงความอ่อนโยนในตัวเราเนี่ยมีทุกคนนะคะขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใช้หรือเปล่าความอ่อนโยนในตัวเราหมายความว่าเราเนี่ยพูดจากับแฟนด้วยความอ่อนโยนปรนนิบัติเขาด้วยความอ่อนโยนนะคะหรือว่าการที่เขาเนี่ยแบบ มีปัญหาอะไรมาคุณก็โอบกอดเขาด้วยความรักแล้วก็ความอ่อนโยนความอ่อนโยนนี่แหละเป็นไม้ตายเด็ดที่สามารถที่จะมัดใจแฟนได้นะคะให้แฟนคุณเนี่ยรักแล้วก็หลงคุณคนเดียวข้อ4นะคะ ความเด็ดขาดเรามีความอ่อนโยนมีความเข้าใจแล้วเราเป็นผู้หญิงเราต้องมีความเด็ดขาดด้วยเมื่อคุณพูดหรือว่าตัดสินใจเราไปเนี่ยคุณต้องเด็ดขาดในคําพูดแล้วก็การตัดสินใจนั้นๆของคุณอย่างเช่นคุณบอกคุณแฟนคุณว่าเดี๋ยวฉันเนี่ยจะออกกำลังกายนะฉันจะดูรูรแรงของฉันเนี่ยให้แบบว่าแข็งแรงให้หุ่นดีนะแล้วคุณก็ทาคุณทําในสิ่งที่คุณพูดคุณเป็นคนเด็ดขาดหรือว่าคุณบอกแฟนคุณว่าถ้าเธอเนี่ยไปมีผู้หญิงอื่นเนี่ย ร,รอฉันไม่ให้อภัยเธอแน่นอนเมื่อคุณกล้าพูดกล้าทำเนคนที่เด็กขาดผู้ชายเขาจะกลัวนะคะแล้วเขาจะไม่กล้าที่จะแบบว่า,าทำอะไรให้คุณเนี่ยผิดหวังเพราะเขารู้ว่าถ้าเขานอกใจคุณเนี่ยคุณเนี่ยเสกุดบายแน่นอนนะคะข้อ5ความแซบ ข้อนี้เป็นสิ่งที่สาวๆทุกคนเนี่ยต้องมีถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้เป็นคนที่สวยมากมายหรือว่าคุณจะไม่ได้เป็นคนที่ลุกแบบว่าเซ็กซี่แต่คุณมีความแซบเนี่ยความแซบเนี่ยสามารถเผยออกมาได้ทางความคิดหรือความฉลาดนะคะฉลาดทางความคิดคุณเป็นคนที่มีความคิดที่ดีคุณเป็นคนที่มีความคิดที่แบบว่าสร้างสรรนะคะจะทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ด้วยนะคะดังนั้นเราต้องบริหารเสน่ห์ในตัวเรานะคะการแต่ง คุณก็สามารถแต่งกายได้หลายแบบแต่งกายแบบ ในสิ่งที่คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณเนี่ยชอบในการแต่งกายแบบนั้นการแต่งกายของเราเนี่ยถ้าเราแต่งด้วยความชอบแล้วก็มีพาชาั่นในการแต่งแบบของเราเนี่ยเราจะกลายเป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่แล้วก็แซ่บในสายตาผู้ชายนะคะและนี่ก็คือนะคะไม่ไดิดไม่ตายที่สามารถมัดใจผู้ชายได้ทำให้ผู้ชายเนี่ยรักแล้วก็หลงคุณคนเดียวนะคะลองเอาเคล็ดลับง่ายๆแบบเนี้ยไปใช้ดูนะคะสาวๆ